ทัฟเฟิลบนซูชินี่นะ จะเข้ากันเหรอวะ วันนี้เราจะพามากินโอมากาเสะที่ร้าน Coni Omakase อยู่ที่ย่านรามอินทรามาไม่ยากมีที่จอดรถเข้าไปในร้านกันดีกว่าคำแรกก็เปิดด้วยเมนูหอยนะฮะ กับมูสตับปลาเปิดมาผมก็ชอบแล้ว พี่เชฟก็คุยเก่งมาก ฟังเพลินจัดๆผ้าก็หอมมากพี่พนักงานก็บริการดี แล้วดูซูชิแต่ละคำน่ากินมาก คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไง อร่อยทุกคำเลย ส่วนจานนี้ติด glam แบบสุดๆ เปิดต่อมรับรสได้ดีมากๆ วันนี้ผมมากับแก๊งเพื่อนๆนะครับ แต่แฟนผมไปนั่งหัวมุมนู้น สงสัยคงอยากแอบกินคนเดียว บรรยากาศร้านก็เหมาะสำหรับการมาเดทมากๆเลยครับ ร้านน่ารักแบบสุดๆ แต่เกิดมาผมก็เพิ่งจะรู้ว่าซูชิเนี่ยกินกับผงโรยข้าวก็อร่อยดีเยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ยคำต่อไปครับเป็นปลาชิมาฮาจิ ผมไม่รู้จะว่าไง มันอร่อยจนผมหลุดไปถึงดวงจันทร์แล้ว นี่ก็อาจจะเป็นดวงจันทร์ก็ได้นะ เพราะว่ามีกระต่ายเหมือนกัน ส่วนอันนี้ครับคือเนื้อกระต่าย เอ้ย เนื้อกุ้งที่ดีไซน์มาเป็นรูปกระต่ายตามคอนเซปต์ของร้านครับ และนี่ครับทีเด็ดแบบสุดๆเลย โคตรอร่อย ถึงผมจะจำวัตถุดิบเมนูอื่นไม่ค่อยจะได้ แต่อันนี้จำได้แม่น มันคืออูนิกับทูน่าสับโรยด้วยทัฟเฟิล มันคือคำที่รวมแต่ละของโปรดของผมทั้งนั้นเลย แต่ตอนแรกผมก็แอบคิดว่าทัฟเฟิลบนซูชิเนี่ยนะ มันจะเข้ากันเหรอวะ สรุปคือโคตรอร่อย โคตรเข้ากันแบบสุดๆ ถ้าเป็นโซมะนะ ก็คงเป็นฉากที่ทะเลแบบซัดหน้าผมมาแล้วอะแล้วนี่ดูลูกเล่นของเขามี bubble dome ด้วย อันนี้กินได้นะครับ สวยอลังมาก แก้วนี้ก็อร่อย คำนี้มีทัฟเฟิลอีกแล้ว เอ้ยฟินจัดปลาไหลอีกคำโตๆชูโทโร่ลมควันด้วยไม้แอปเปิลหอมแบบลึกๆ ส่วนจานนี้ลูกเล่นแผ่วพราวสุดอย่างกับร่ายมนต์คาถา ไฟเผาแล้วก็เสกอาหารออกมา กลายเป็นข้าวมันปูนัวมากๆ แล้วผมก็ชอบมันปูอยู่แล้วด้วย ปิดด้วยซุปสาหร่ายเส้นผม แล้วก็ปิดด้วยของหวานอีก 2 อย่าง ฟิน อิ่มพุงจะแตก ใครสนใจก็ไปจองกันได้เลยนะครับ ที่ Coni Omakase 17 คอร์ส 4 ใบเทามีทอนจ้า